สวัสดีค่ะ แก้วค่ะ วันนี้แก้วมี how to นะคะ แต่งหน้านะคะ สองลุคมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ค่ะ ก็ลุคแรกนะคะ จะออกแนวแบบธรรมชาตินะคะ แต่งอยู่ห้องไปกินข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนลุคที่สองนะคะ แก้วก็จะเพิ่มสีสันให้ใบหน้าของเราอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อเวลาเราไปเที่ยวข้างนอกจะได้ดูไม่จืดเกินไปค่ะ มาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่าค่ะ ถึงไม่ได้ไปไหนนะคะ แก้วก็ต้องลงกันแดดเสมอค่ะ แก้วก็จะใช้กันแดดของ Biore นะคะ แต้มห้าจุดแล้วเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าค่ะ
ไม่ละสายตา เวลาที่อยู่ใกล้เธอ
จากนั้นนะคะ แก้วก็จะตามด้วยแป้งผสมรองพื้นนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอค่ะ หรือไม่ถ้าเราไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ใช้แค่แป้งฝุ่นธรรมดาก็พอค่ะ
อยู่บนฟ้า รู้ไหมใจฉันละลาย
ลุคนี้แก้วจะไม่เขียนคิ้วนะคะ แก้วก็จะใช้แค่มัสคาร่าเปลี่ยนสีคิ้วเพื่อปรับให้คิ้วดูอ่อนลงเท่านั้นค่ะ
ว่านางฟ้าอยู่แค่บนฟ้า
จากนั้นก็จะมาเพิ่มสีสันให้ดวงตานิดหน่อยค่ะ ก็จะลงสีเหลืองอ่อนนะคะ ทั่วพับเปลือกตาทั้งสองข้างค่ะ
ฉันระแวงถ้าใครใกล้เธอ
แล้วก็ตามด้วยสีชมพูอ่อนนะคะ ทาให้ชิดขอบตามากที่สุดทั้งสองข้างค่ะ เพราะว่าแก้วดูว่าสีมันยังซีดเกินไปนะคะ ก็เลยเติมสีชมพูนิดหน่อยค่ะ
ลืมไม่ลง ถ้าใครได้เจอเธอคงจะลืมไม่ลง มองเธอแล้ว
จากนั้นก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่าค่ะ
โอ้เธอช่วยหยุดฉันที You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลการบรรยาย Love me baby Make me crazy
ค่ะ ถ้าแก้วไม่ได้ไปไหนนะคะ แก้วก็จะทาแค่ลิปมันนะคะ เพื่อบำรุงริมฝีปากของแก้วค่ะ
ใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลการบรรยาย
เท่านี้ก็เสร็จลุคนี้แล้วนะคะ ก็แต่งตามได้ง่ายๆเลยนะคะ ลุคนี้นะคะ แก้วก็จะแต่งสำหรับไปเรียนนะคะ บางทีก็อยู่ห้องก็แต่งไว้ เวลาออกไปไหนก็น่าจะดูไม่ซีดจนเกินไปค่ะ
อยากหยุด
ฮัลโหล อ๋อไงว่างว่าง ไปข้างนอกเหรอ โอเคโอเคขอเวลาอีก สิบนาทีสิบนาทีแป๊บเดียวแป๊บเดียว ใช่ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวเจอกันจ้ะจ้ะ แต่ถ้าเวลาแก้วจะออกไปข้างนอกนะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ใส่ชุดธรรมดานะคะ แก้วก็จะเพิ่มสีสันให้กับใบหน้าของแก้วอีกนิดหน่อยค่ะ ก็มาดู how to look ต่อไปกันเลย เริ่มจากนะคะ แก้วก็จะเติมแป้งอีกนิดหน่อยค่ะ และแก้วก็จะกรีดตานะคะ เพื่อให้ดวงตาเราดูกลมโตมากยิ่งขึ้นค่ะ
นั่นไง แค่ส่งสายตาเธอก็ได้ใจฉันไป ได้ใจฉันไป ทั้งทั้งที่ไม่รู้ตัว ธรรมดา เธอทำผู้หญิงทั้งโลกดูธรรมดา ผู้ชาย
จากนั้นนะคะ แก้วก็จะเพิ่มอายแชโดว์นะคะ ให้เห็นสีชัดขึ้นกว่าลุคแรกนิดหน่อยค่ะ
อยู่ใกล้เธอ
ตามมาด้วยเพิ่มคิ้วนะคะ แก้วก็จะเขียนคิ้วให้เข้มแล้วก็เป็นรูปคิ้วมากขึ้นค่ะ
เธอนุ่มนวลการบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่
จากนั้นแก้วก็จะ shading สันจมูกนิดหน่อยค่ะ
รู้ไหมใจฉันละลาย
แล้วก็จะไฮไลท์นะคะ บริเวณใบหน้าของแก้วนะคะ จมูกนะคะ แก้มนะคะ คาง แล้วก็หน้าผากค่ะ เพื่อให้ใบหน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ก็ใช้ glitter นะคะ เพิ่มวิงวิงให้กับหัวตาค่ะ
ฉันระแวงถ้าใครใกล้เธอรู้ไหม
จากนั้นก็มาเขียนขอบตาด้านล่างกันนะคะ แก้วจะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ วาดขอบตาด้านล่างทั้งสองข้างเลยค่ะ
ไม่ยอมให้อยู่ใกล้เธอ ลืมไม่ลง ถ้าใครได้เจอเธอคงจะลืมไม่ลง มองเธอแล้วเพลิดเพลิน
เพิ่มสีสันให้พวงแก้มของแก้วนะคะ แก้วก็จะใช้ blush on นะคะ สีชมพูนะคะ แล้วก็ปัดเฉียงขึ้นค่ะ ให้หน้าเราดูมีสีสันมากขึ้นค่ะ
รู้ไหมใจฉันละลาย
จากนั้นนะคะ แก้วก็จะทาลิปนะคะ แก้วจะใช้สีชมพูนูดนะคะ ทาขอบปากทั้งบนและล่างค่ะ
นางฟ้าอยู่บนฟ้า You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย
แล้วก็ตามด้วยลิปสีชมพูนะคะ ทาขอบปากด้านในค่ะ
ใครว่านางฟ้าอยู่แค่บนฟ้า
เมื่อแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจัดแต่งทรงผมอีกนิดหน่อยค่ะ
อยากหยุดเวลาไว้อยู่ที่เธอ You're so sexy lady.
เท่านี้เราก็เสร็จลุคที่สองแบบง่ายๆแล้วค่ะ
เธอนุ่มนวลการบรรยาย Love me baby. รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady. เธอนุ่มนวลการบรรยาย Love me baby. Make me crazy. ใครว่านางฟ้าอยู่แค่บนฟ้า
เท่านี้ก็เสร็จลุคนะคะ แต่งหน้าทั้งสองลุคของแก้วแล้วนะคะ ก็ง่ายใช่ไหมล่ะ แต่งตามได้ไม่ยากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมค่ะ ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ของแก้วด้วยนะคะ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจของแก้วเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอ่านรีวิวนะคะ ก็แวะไปเยี่ยมชมที่ Blog ของแก้วได้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกครั้งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ